สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้นะคะเนาะ อี พี นี้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่นะคะ พาพี่พาน้องมาเดินชมนะคะอยู่สายอยู่โรงพยาบาลนะคะพี่น้องค่ะ อำเภอ แกดำ เด้อจ้าพี่น้องจ้า เอาตะหึง เอาอยู่ไส ตอนเนี้ยเอาบ่ พี่น้องจ๋าตอนนี้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่กับพาพี่พาน้องเดินชมนะคะเนาะอันนี้จะเป็นศาลนะคะพี่น้องคะศาลอยู่ในอ่า อยู่ในรปภนะคะพี่น้องคะอ่ะโรงพยาบาลเด้อจ้าเด้อ นะคะพี่น้องคะยามนี้ก็เป็นยามเช้าๆนะคะเนาะก็บ่ทันได้มีไผหลายนะคะพี่น้องคะก็เบิ่ง กับสถานที่จอดรถนะคะพี่น้องคะตากับยายพาพาตากับยายมาโรงพยาบาลจ้ะพี่น้องค่ะมาหาหมอนะคะพี่น้อง เด้อเด้อช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าๆอยู่นะคะเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะจะเป็นทางรถนะคะ ทางเข้ารถเด้อจ้ะเด้อนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดบอกนะคะ ว่าไปไสไปหม่องใดแน่นะคะเนาะอุบัติเหตุก็ไปทางอ่าขวามือของยายหลานนะคะเนาะตรวจโรคทั่วไปก็ไปทางขวามือของยายหลานนะคะเนาะอาคารผู้ป่วยทางในก็คือตรงไปเลยจ้าพี่น้องคะเดินตรงไปนะคะ แล้วก็อาคารทันตกรรมนะคะ ก็ตรงไปเลยนะคะ เพราะว่าทันตกรรมคือหยังก็ทันตกรรมก็คืออ่าเกี่ยวกับระบบฟันนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็อ่าหอประชุมนะคะ หอประชุมทีระกนกนะคะ พี่น้องค่ะก็ไปทางขวามือของยายหลานนะคะ พี่น้องแล้วก็อาคารอเนกประสงค์นะคะก็ไปทางขวามือของยายหลานที่จอดรถนะคะ ซ้ายมือของยายหลานเลยจ้าพี่น้องค่ะ แต่ว่าซ้าย ที่จอดรถซ้ำนี้มันบ่พอดอกค่ะพี่น้องคะมันไม่พอนะคะ อีกจักหน้อยพุ่นละค่ะนะคะ เต็มหมดแป๊บเดียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คลินิกโรคเรื้อรังชั่วคราวนะคะ พี่น้องคะย้ายไปให้บริการที่อาคารอเนกประสงค์ด้านในจ้า นะคะ ตรงนี้นะคะ พี่น้องคะจะเป็นเดินนะคะ เดินกว้างมากๆเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดสร้างออกมาใหม่เรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้องคะนี่สร้างออกมาอีกนะคะ ตอนยายหลานมายังบ่ทันมีนะคะพี่น้องคะมีแต่อ่าตรงสีฟ้าด้านในนั่นนิดหน่อยนะคะ พี่น้องคะตรงนี้เพิ่นก็จะสร้างเสริมออกมาสร้างเสริมออกมาพี่น้องคะขนาดอ่าสถานที่กว้างๆก็เลยสิกลายเป็นสถานที่แคบแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีอ่าผู้ใดปานใดนะคะก็ ก็รถก็ยังว่างๆอยู่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าช่วงเช้าเนาะยังบ่ทันถึงสองโมงและก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับจุดนี้ฝั่งนี้ก็จะมีให้เห็นตามนี้นะคะพี่น้องค่ะและอีกจักหน่อยเดี๋ยวยายหลานสิพาไปชมต้นอ่าสมุนไพรฝั่งพู้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะสมุนไพรจะเป็นอ่าหม้องนวดแพทย์แผนไทยแพทย์แผนโบราณฝั่งพู้นคือกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายหลานสิพาไปย่างเบิ่งเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าฝั่งนี้นะคะจะเป็นด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะคะจะเป็นด้านหน้านะคะทางเข้าของโรงพยาบาลนะคะพี่น้องคะจะมีนะคะรถอ่า รถผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยอุบัติเหตุนะคะพี่น้องคะเพิ่นก็จะไปรับอ่าผู้ป่วยอยู่นำบ้านนะคะตามบ้านที่เพิ่นโทรไปนะคะพี่น้องคะสำหรับอ่ามื้อนี้นะคะยายหลานให้เบิ่ง อ่าภายรอบนอกเด้อค่ะเด้อนะคะภายรอบนอกประตูนะคะพี่น้องคะของโรงพยาบาลอำเภอแกดำเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะคะแล้วก็นะคะ พยาบาลนะคะเพิ่นก็พยเอ่อเพิ่นก็ทยอยทยอยมานะคะพี่น้องคะจั่งใดก็ตามต่อกันจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะตามต่อจ้าพี่น้องจ๋านะคะยายหลานพามาชมนะคะบรรยากาศนะคะพี่น้องคะในเอ่อในตัวโรงพยาบาลอำเภอแกดำนะคะพี่น้องคะว่ามีหยังแนวกินแหน่จ้าพี่น้องคะสำหรับยายหลานหาแต่แนวกินแหละจ้าอยู่กับโรงพยาบาลจ้าพี่น้องคะบ่ได้ไปไสมาไสเลยค่ะนะคะไปฟังไปสารคามก็หาแนวกินจ้ามาเอ่ออำเภอวาปีนะคะเอ๊ยอำเภอแกดำก็หาแนวกินคือเก่าจ้าพี่น้องจ๋านะคะอ่าสำหรับตอนนี้นะคะยายหลานก็หากาแฟสักแก้วละจ้านะคะเติมเติมเติมจ้าเติมพลังใจด้วยนะคะพี่น้องคะแล้วก็หาแนวอยู่แนวกินให้พี่ให้น้องได้ชมกันนะคะอ่า ลูกชิ้นทอดแซ่บๆเด้อจ้าเด้อนะคะก็มีจ้าแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นก็มีนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ สวยมากก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะนะคะให้พี่ให้น้องได้ชมได้เบิ่งกันด้านในยายหลานบ่ไปดอกเนาะค่ะเนาะมันอ่า มันก็จะ เกรงใจนะคะเกรงใจอ่า คนไข้เพิ่นเนาะคะพี่น้องคะจั่งใดก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะของเราก็บ่ต้องละลาบละล้วงของเพิ่นดอกนะคะพี่น้องคะยายหลานพาชมดอกไม้สวยๆด้านนอกแล้วก็อ่าบรรยากาศแถวนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับร้านนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้คือเอ่อเจียวนะคะก๋วยเตี๋ยวเจียวอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องจ๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัก
ข้าวโพดเด้อถั่วลินต้มเกลือมัน
ป๊าดมีคู่อย่างมีคู่แนวนะคะพี่น้องคะนะคะของแซ่บของแซ่บ
อีสานเนาะ
มีบักม่วงมีบักท่านเว้ยบัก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 
บักม่วงมันฟ้าลั่นเด้อบักม่วงมันฟ้าลั่นทั่วต้ม
บักข้าวทั่วต้ม
เสียเปลือกกับมัน
บักข้าวโพดเปลือกมันก็มีจ้าพี่น้องคะมีข้าวโพดพร้อมจังใดค่ะข้าวโพดนี่
ถุงละยี่สิบบาท
อืม
อันนั้นเหนียวอันนี้หวาน
อันนี้หวาน เอามันก็สิบ่เอาได้เอานำอีกซะบ่ เอาจ้าโอ้ยเดี๋ยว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 
ฝามาจากที่เด้อแน่
มันกันยาย
บอกบอกให้
เอาข้าวโพดให้ตากับยายก่อนนะ
ยา
มันเต็มฝักบ่ล่ะแม่
เต็ม
ปลูกเองติ
รับน้ำมีพี่น้องนั่นละ เขาเจ้าก็ส่ง
อ๋อ สาม สามอันห้าสิบได้บ่
หาสิบหาจ้ะปันกันคนละมา
โอ้เต็มละ
อืมมันรับเพิ่นนั่นละได้หาได้สิบนั่น
หนู อืม
นั่นมันญี่ปุ่น
คันบ่ได้หนูก็เอาอันเดียวนี่แหละหนูเอาอันเดียวก็ได้คันบ่ได้อันนั้นมันจักฝัก
สามคือกันเบิด
เอาไปจับได้อันน้อยแต่ว่า เอาอันเดียวก็ได้ค่ะ นะคะโอ้ยมามาอุดหนุนคุณแม่นะคะเพราะว่าคงเป็นหยังวะติ
ผักขม
โอ้มีฮอดผักขมพี่น้องค่ะผักขมนะคะ ก็มักลวกก็ได้มักเอ่ออ่อมส่วนมากสิใส่อ่อมนะคะพี่น้องค่ะสำหรับผักขมเนาะพี่น้องค่ะอันนี้ร้านมักขมอยู่หรอกค่ะแต่ว่าตอนนี้กินกาแฟขมๆอยู่จ้าพี่น้องค่ะจังได๋ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าตามต่อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนได้อจ้าเด้อสำหรับวันนี้นะคะยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ให้พี่ให้น้องนะคะได้เบิ่ง อ่าของสวยๆงามๆแต่ว่ากินได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะถึงแม้ว่ามันจะ อ่าเป็นของสวยๆนะคะแต่สามารถกินได้นะคะพี่น้องคะ สวย สวยมากๆนะคะพี่น้องจ๋านะคะสามารถนะคะห่อกะหล่ำห่อจ้าพี่น้องคะกะหล่ำนะคะ ลูกเอออันหัวบักใหญ่เลยนะคะพี่น้องค่ะนะคะบ่แม่นแต่หัวเดียวเด้อค่ะทั้งหมดอยู่นี่นะคะก็มีหลายกระถางแต่ว่าเพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะตัดไปกินแล้วก็มีนะคะเพราะเพราะว่ามันก็ใหญ่แล้วนะคะมันก็เต็มที่แล้วนะคะพี่น้องค่ะบอกว่าสวยไหมสวยมากนะคะ ดูนะคะพี่น้องค่ะเบิ่งเลยเด้อจ้านะคะแตกแล้วก็มีนะคะพี่น้องค่ะยังโตไม่เต็มที่แต่ว่ามันแตกแล้วนะคะ นี่เด้อจ้าพี่น้องค่ะมันมันมันใหญ่เต็มที่แล้วค่ะมันอิ่มตัวแล้วนะคะมันถึงได้แตกเปาะเปาะเปาะนะคะถ้าบอกว่าพัดได้มาโอ้ยแสบขนาดพี่น้องค่ะแต่ว่าอันนี้บังเอิญเพิ่นกับมันเป็นของส่วนรวมนะคะพี่น้องค่ะเป็นของเอ่อเจ้าหน้าที่เพิ่นที่เพิ่นปลูกไว้เด้อค่ะเด้อให้พี่ให้น้องได้มาชมมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะอ่าถึงแม้ว่านะคะเป็นสถานที่น้อยๆอ้อเจาะไอ้แจนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเอากระถางลงใส่มันก็จะงามเองนะคะเด้อนะคะดูสิคะพี่น้องค่ะมันงามอีหลีเด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นกระถางเนาะจ้ะกระถางเราสามารถตั้งไว้ใส่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะอันนี้เพิ่นอ่าเก็บไปแล้วนะคะพี่น้องคะอันนี้เก็บไปแล้วนะคะ แต่ส่วนที่บ่ทันได้เก็บก็นี่ค่ะหรือประมาณนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทั้งหมดมีสิบเอ็ดกระถางแต่ว่าเพิ่นเก็บไปแล้วอ่ามันสิเหลืออยู่เจ็ดกระถางนะคะพี่น้องค่ะงามๆสวยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอันสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะยายหลานให้เบิ่งของสวยๆเด็ดๆด้วยนะคะพี่น้องค่ะแล้วตามต่อกันหลายๆอย่างหลายๆแนวเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะขอบพระคุณทุกคนทุกท่านมากๆเด้อจ้าเด้อนะคะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายหลานจอมจุ้นแฟมิลี่ใน อี พี นี้จ้าขอบคุณค่ะ